สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอรรถมีรถตัก KOMATSU WA380 รุ่น 6 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถตักนะครับที่มีขนาดบุ้งกี่3คิวครึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับรถตักที่มีขนาด3คิวครึ่งแบบนี้นะครับขนาดยางของเขาเนี่ยก็จะเป็นยางเบอร์ 23.5-25 นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นยางญี่ปุ่นแท้หมดเลย4เส้นนะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับพวกนี้เนี่ยความเหนียวความทนทานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเหนียวแน่ๆทนทานแน่นอนนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของแขนนะครับแขนตรงเตงของเขาเนี่ยก็เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับเนื้อเดิมนะครับไม่ได้มีรอยร้าวหรือว่ารอยดามอะไรเลยนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับจากทางประเทศญี่ปุ่นเขาเนี่ยเขาเก็บสีเพื่อความสวยงามมาหมดแล้วทั้งคันเลยนะฮะเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าสีสันเนี่ยสดใสสวยสดงดงามนะฮะ <laughs> เนี่ยนะก็ทางญี่ปุ่นเขาเก็บมาให้แล้วแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราลองดูสภาพเกียร์ใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับเกียร์ torque ก็แห้งๆดีแบบนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรถรุ่นใหม่นะครับเป็นรถรุ่นใหม่นะครับเกียร์ torque ของเขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเสริมเข้ามาด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็จะสามารถใส่เกียร์ออโต้ได้นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเล่นด้านบนหัวเก๋งกันอีกทีนึงนะครับว่าการเล่นเกียร์ออโต้เกียร์ manual ของเขาเนี่ยเล่นยังไงนะครับใช้งานง่ายมากๆเดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีนึงนะครับโอเคไปดูต่อ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับด้านหลังของเขาเนี่ยเขาจะเป็นรถที่ทำใช้งานในเมืองมานะครับพวกนี้นะครับจะเป็นตัวที่ดักเสียงเครื่องนะครับให้เสียงเครื่องเนี่ยออกมารบกวนชาวบ้านให้น้อยที่สุดนะครับเนี่ยนะฮะก็เป็นข้อดีนะครับจะทำงานได้เงียบขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับเปิดขึ้นมานะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 6D107 นะครับ 6D107 นะครับพวกกองกึ่งอะไรพวกนี้นะครับลูกค้าก็สามารถซื้อสวิตช์ได้ที่ศูนย์ KOMATSU ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเครื่อง 6D107 เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวเราลองดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับว่าเขามีสภาพเครื่องยนต์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เขาเนี่ยก็แห้งๆเนียนๆสวยๆเลยนะครับเครื่องยนต์แห้งดีไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์นะครับเนี่ยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขามีเวทถ่วงท้ายมาให้ด้วยนะครับเนี่ยนะมีเวทถ่วงท้ายเพิ่มมาด้วยนะครับพวกนี้นะครับเวลาตักเนี่ยก็จะสามารถตักได้นิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้เป็นเวทถ่วงท้ายเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถ standard ของเขาเนี่ยเขาจะสุดที่ขอบนี้นะครับ เนี่ยนะแต่ว่านี้ติดเพิ่มมานะครับเป็นเวทถ่วงท้ายเพิ่มน้ำหนักมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ระบบพัดลมของเขานะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นพัดลมรุ่นใหม่นะครับเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกนะครับพวกนี้นะครับความร้อนเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามไม่ใช่ความร้อนครับรอบพัดลมของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับขออภัยนะครับลิ้นพันขอโทษทีนะฮะนี่นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์อีกฝั่งให้ดูด้วยฝั่งนี้ก็จะเป็นในฝั่งของเทอร์โบของเขานะครับ นี่นะครับ ฝั่งเทอร์โนก็แห้งๆดีนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพใกล้ๆนะครับ นะครับสภาพเครื่องก็แห้งสวยดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมเลยนะครับแล้วก็งานเก็บสีของญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเขาเก็บมาดีมากๆนะครับพวกละอองสีอะไรพวกนี้นะครับไม่กระเด็นโดนสายไฟเลยนะครับโอ้โหเก็บดีมากๆนะฮะ งานดีนะครับงานดีนะครับเนี่ยนะ สภาพรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว 380-6 คันนี้นะครับที่สำคัญนะครับเจ้าของเก่าเขาดูแลดีด้วยนะครับเขามียางกันเศษวัสดุตรงสลักนะครับมียางกันพวกเศษวัสดุเข้าไปชนตรงลูกเกียร์ด้วยนะครับเนี่ยนะฮะดูแลดีมากๆนะครับเจ้าของเก่านะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนของด้านบนที่นั่งคนขับนะครับว่าเขาจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับลอง test ให้ดูเบื้องต้นด้วยว่ากำลังของเขาเนี่ยยังดีอยู่หรือเปล่าโอเคไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมานะครับในส่วนของที่นั่งด้านบนหัวเก๋งนะครับอันนี้จะเป็นสภาพหน้าตานะครับของเจ้าตัว 380 รุ่น 6 คันนี้นะครับเนี่ยนะด้านหลังอุปกรณ์เก็บเสียงของเขาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยนะ โอเคแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับพอเขาเป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับแน่นอนนะครับระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control คู่แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะเป็น control คู่นะครับแล้วก็เกียร์ของเขานะครับก็จะมี2ระบบให้เลือกด้วยกันนะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับสามารถเลือกปรับได้ด้วยการบิด volume แค่นี้เลยนะครับ M manual นะครับ ตัวนี้จะเป็น manual นะครับแล้วก็ออโต้ก็จะมี low กับ high ให้เลือกใช้นะครับแล้วแต่คนขับที่หน้างานถนัดนะครับสามารถเลือกได้เลยโอเคนี่นะครับ พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะกำลังแขนของเขาเนี่ยก็ตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับ นะฮะ โอเคเลยนะเดี๋ยวเรามาลอง test เกียร์กันบ้างดีกว่านะครับปลดเบรกมือนะครับ ก็ใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีเกียร์ทั้งหมด4เกียร์นะครับเกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง4เกียร์แบบนี้นะครับ นี่นะอันนี้ผมปรับเป็น manual ไว้นะครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะถนัดแบบ manual มากกว่านะฮะโอเค นะครับ พอเป็นรุ่นใหม่นะครับการลงการเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะทำได้คล่องตัวดีมากๆนะครับจะทำได้คล่องตัวกับรถรุ่นเก่านะครับเนี่ยนะพวงมาลัยก็จะนิ่มเลยนะฮะสังเกตนะครับมือผมนะฮะ หมุนได้ลื่นเลยนะครับ <laughs> พวงมาลัยนิ่มมากๆนะครับพวกนี้ก็จะทำงานได้นิ่มนะครับ นี่นะและเกียร์ก็จะไปนิ่มๆนะครับแรงๆนิ่มๆเลยนะครับ smooth มากนะครับ นี่นะ เบรกก็ดีนะครับเบรกทีเดียวอยู่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกดลากตัวกันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะ โอเคกดตัวเลยนะครับ ก็กดตัวได้สบายๆนะครับแรงปั๊มโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองลากตัวให้ดูด้วย นะฮะ กดตัวลอยลากตัวสบายๆเลยนะครับ โอ้ นะฮะขออภัยนะครับตะกี้ผมเปิดโหมดไอ้นี่ไว้นะครับนี่นะครับต้องปิดโหมดนี้นะครับถ้าเกิดจะลากตัวนะครับมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้งานสำหรับพื้นที่ขรุขระนะครับ นะถ้าเกิดลูกค้าเป็นพื้นที่ขรุขระเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเวลาตักเนี่ยมันจะนิ่งกว่าปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นปูนธรรมดานะฮะไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่โหมดนี้นะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับจะเป็นแบบผมตะกี้นะครับ <laughs> นี่นะฮะเดี๋ยวลองใหม่นะครับ กดตัวให้ลอยนะครับแล้วก็ถอยหลังเลยนะครับ นะฮะ ลากตัวสบายๆนะครับแรงปั๊มดีนะฮะเกียร์แรงดีนะครับตัวนี้นะครับ โอเค นะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการขับ test คร่าวๆนะครับของเจ้าตัว 380-6 คันนี้นะครับแรงปั๊มดีแรงเกียร์ดีนะครับเครื่องยนต์ก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับ นี่นะอันนี้เร่งแล้วนะครับแต่ว่าพอเขามีกล่องเก็บเสียงข้างหลังเข้ามาเนี่ยเสียงเครื่องมันก็จะเงียบมากๆนะครับเนี่ยนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการ test คร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นสภาพภายในที่นั่งด้านบนคนขับนะครับของเจ้าตัว 380-6 คันนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA380-6 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์โทรอัดโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปนะครับพร้อมวิดีโอนะครับรายละเอียดของเขาเนี่ยที่ลองขับกันหน้าร้านแบบเต็มสูบนะครับส่งให้กับได้ดูได้ ขออภัยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูแล้วก็ได้พิจารณากันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับทางไลน์นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะฮะท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA380-6 คันนี้ครับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับช่องผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ